น้องณิชาเล่นดินเบาแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวน้องณิชาจะผสมกันนะคะ
โอ้โห มีหลายสีมากเลย มีสีอะไรบ้างคะ
ชมพู
ภาษาอังกฤษ
พริ้ง พริ้ง เนื้อ
อือฮึ
ไม่รู้
ไม่รู้ อืม แล้วตอบเอาสีต่อไป ใครรู้เม้นมาบอกน้องณิชาด้วยค่ะ
Blue, yellow, green,
Blue yellow green red ดำ
red, black,
black
white,
white
purple,
purple
orange,
orange
pink,
pink แล้วตัวที่จับอยู่
green
green โอเค
น้องณิชาจะผสมต่อนะคะ อันนี้น้องณิชาจะผสม
เอาอะไร
สีเนื้อ
เอาอะไรกับอะไร อ๋อ เอาผสมได้หลายสีใช่ไหมคะ
เอาสีเนื้อผสมกับสีดำ
โอเค ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
ไปแค่นี้
ก็ผสมกับสีดำ
โอ้
สีดำมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้เหนียวมาก
มันก็ต้องกลายเป็นสีดำอยู่แล้ว แต่มันเหนียวมาก มันไม่เหมือนแบบ
ไม่เหมือนสีชมพูเลย
มัน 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 มันนิ่มเกินไปอ่ะ มันจะติดมือใช่ไหมคะ เราก็เอาไปผสมกับสีอื่น เพื่อที่จะให้มัน มันเข้มข้นขึ้น จะได้ไม่ติดมือ จะได้ไม่เละเกิน เมื่อวานน้องณิชาทำสลามเอง แล้วก็ปั้นเป็นรูปหัวใจเอง แล้ววันนี้ก็คือว่าทำดินเบาปั้นเป็นอะไรดี ต้องผสมสีกับสีอื่นก่อนไหมคะลูก มันจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร มันจะได้ไม่ ไม่ ไม่เละเกินนะคะลูก เพราะว่า